นั่นลูกไอ้เคมันอ่ะ
นมนม
เอาปากเหรอเอาปากเหรอฮะ ฮะ ทำไมเราจะทำโอ้ยพอ แม่มันมา เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ผมกันในชั่นนะครับผม วันนี้เรามาเล่น Minecraft พ่อลูกนะครับผมนะเจอน้อง้ลูกน้องไม้
เย นี่อันนี้พ่อเราฮะ
น้องไม้ อยู่นี่
อันนี้พ่อเรานะทุกคน
อุ้ย
ส่วนอันนู้นตัวปลอม
อุ้ยอยู่นี่
อ้าวพ่อไม่ได้ตัวนี้เหรอ
วันนี้เรา
<laughs> พ่อถีบกระเด็นไกลมาก
เดี๋ยวไปตัดไม้กัน
ตัดไม้ไป
เราอยู่ในซีรีส์พ่อลูกเดอะซีรีส์นะครับผมไป
เย่
ไม้ต้นนี้
ไปตัด
เราเอาต้น
ด้านในเหรอ
แล้ว อ๋อโอเค
เขี่ยแล้วพ่อ
หืม
แม่เรียกว่ะ
ว่า เอาชิบหาย น้องพ่อขอให้ไปพังแล้วกัน
เดี๋ยวมา
โอเค
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราได้ปิดไมค์ใน Discord เรียบร้อยเราก็จะมาแกล้งพี่บอยกัน
เดี๋ยวไปตัดไม้ตรงสวามดีกว่า อุ้ยมีหมูด้วย
โดยในวันนี้เราคิดไม่ออกเลยแกล้งตัวอะไรดี
แหลมแล้วมันขอหาของมา
เราต้อง game mode ก่อนเนาะ โอเค game mode เสร็จปุ๊บเราจะมา
ชืบชืบชืบ
เลือกตัวกันเป็น
ชืบ ชืบ
อะไรอะจระเข้เหรอ
ชืบ
แมว หมา
ชึบ
เฮ้ย
โอเค
น่ารักว่ะ แมว
ปะดึบ ปะดึบ
แถวนี้เหมือนจะมีไบโอม
ปะดิ้ว
เป็นจระเข้ละกัน
ปั๊บเอากดเลยปั๊บ
หยุดโลก เฮ้ย
ปะดาดับ ปะดึม
ไม่เอา เอาตัวนี้ดีกว่า
ปุ้ม ปะดับปุ้มปุ้ม ปุ้ม
แปลงเป็นตัวนี้น่าจะตัวใหญ่กว่า
ปิ้ว โอ้ยมันกดหนีจะเสร็จไหมเนี่ย
โอเค จริงด้วย วันนี้เราจะมาแกล้งพี่บอยกันโดยในวันนี้ตัวที่เราจะมาแกล้งก็คือจระเข้ทุกคน
ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ไปไหนวะ
ดูดิมันพังงาปากไปละ
ปุ้ม ปุ้มปิ้วโอเคพอละ
โดยเดี๋ยวนะเราจะต้อง
นี่พอละ
เอาดาบเลยเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวไปหา
ไม่แรงแล้วกัน เอานี้
ของต่อ
แล้วก็
อะไรกันทำนั่น
อะไรเนี่ย
ปึ๊บ ชึบ
คนได้
ชึบ
โอเค
ชึบ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องมียาล่องหนล่องหนล่องหน
เห็นพอไหมเนี่ย
ล่องหน ล่องหนอยู่ไหนวะ
โอเคพออยู่ โอเค
ล่องหน
น่าสื่อ โอเค
หาไม่เจอเหรอ <laughs> ใช่ไหม
ในสวาม
ล่องหน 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 ล่องหนอยู่ไหน
มันน่าจะดรอปน่าจะมีของกินเยอะเลย นี่อะไรเนี่ยนี่ปลาอะไร
โอเค แล้วก็
เฮ้ยเจ้าปลาน้อย หยุดนะอีเจ้าปลาฟรีสุดยอดไปเลยเจ้าหมูมานี่มา
ขนม
สังเวยให้ข้า
เราจะมาไปแกล้ง
โอ้ยค้างโอเค โอเคตัดไม้ต่อ
ตัวอะไร
ตึ๊บตึ๊บ ฐานก็ยังไม่มีเลยนี่หว่า
เขาอยู่ไหนอะ เฮ้ย โอเค เราเจอพี่บอยละ
ปึ๊บ เสียงอะไรอะ
เรา ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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 
เสียงอะไรไม่น่ามี
เรา
ไม่น่ามีอะไร
ตัวอะไรน่ากลัว
โอเค
สลามเหรอ
น่าจะฝันไปเอง มันจะมืดแล้วเหรอนะโอ้ยฝนตก นั่นนะ
เราแกล้งปิดฝนกันละกัน
อ้าว ดูดีฝนก็
เฮ้ย พี่บอยงง
ได้ยินเสียงเหมือน
พี่บอยงง
ไอโคไอขี้เฮ้ยสลามเกิด นายรีบรู้อุ้ยรีบรู้ตีกูโอ้ยโอ้โหตัวยังใหญ่เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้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 ย
มันเยอะเนาะ
ขอโทษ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 กูจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็
โอ้โหมันเกิดได้ไงวะเนี่ยโอ้โหข้างหน้ากูก็มีงูแป๊บนึงนะแป๊บนึงเย็น แป๊บนึง อะไร โอ้โหสลามก็ตามกูแป๊บนึง
เรา เป็นจระเข้แล้วนะค่อยๆว่ายไปหาเขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะเจอเดี๋ยวเจอไปเลยนะ เนี่ยเอ้ยเชี่ยกูร่วง จึ๊บเอาตึ๊บเฮ้ย โอ้โหไอ้เคโอ้โห ไอ้เคแรงมาไอ้เคแรงมาหนึ่ง
วิ่งไม่ทัน
ไอ้เคแรงมาว่าอย่างนี้เนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอเคแอบละแอบละไม่เห็นไม่เห็น เคไม่เห็น เคมันไม่เห็นใช่
ต่อ
โอเคอ๋อมันไม่เห็นเฮ้ยน้องแมว
เราตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรดีตัวอะไรดี ตัวอะไรดีอะตัวอะไรน่ากลัว
มันน่าจะตายแล้วแหละ
ซอมบี้เหรอว่าแปลกๆไหม
ปิ้งอาหารก่อนนะอย่าเพิ่งมานะ
ตัวอะไรไม่น่ากลัวมั่ง อ่ะอยู่ๆเพิ่งเกิด
ปิ้งอาหารแป๊บนึง เฮ้ยเชี่ย อะไรเนี่ย พึ่งไปไกลเลยนะ เสียงอะไรมันดังวะ ไม่มีนี่หว่า คิดไปเอง นั่นก็คิดไปเองนะ คิดไป โอ้ฟาดโอ้ย ตายตายตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ยโอ้โหไอ้เคดูไอ้เคดูไอ้ โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
โอเคไปต่อ
นั่นหนึ่ง
ตัวอะไรดีทุกคน
กูกลับไปเอาเตาเผาก่อน อาชืบอาชืบชืบชืบ
อ่า
นี่มีทัน impossible ป๊อป
เอองู
ปึ๊บปึ๊บชืบนี่เป็นไงล่ะ
งูละกันสเน็ก
เอาแมวน้อยมาหนึ่งนะที่กลับมาเอาเตาเผาก่อน ที่อยู่ไม่ได้จริงๆถ้าไม่มีมันเอาไอ้เคหาย เคหายไปแล้วอุ้ยโอ้โหกูเจองูเทนโอ้โห
เจอตัวอะไรซ้ำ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 ซ้อนจัง
โอ้โหเจ๊เก๋
เรา หนีตรง
ที่มองเขาว่าเชียร์เค
ตรงไหนดิเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว อะไรอีกอะ ไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยความเร็วสูงติด
อุ้ย เอาวะล่ะ เอาบ่อ จะเอาบ่ออุ้ยโอ้โหทั้งงูทั้งเข้ทั้งสลามโอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
แหลก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเราวิ่งเอาจะ
โอ้โหสลาม
ไปวิ่งวิ่ง
โอ้โหมนก็เกิดกลัวไงเนี่ย
โอ้โห
กูไปไหนดีเนี่ย
มีมดกับเขาด้วย อะไรวะเนี่ย
อ้าว โอ้ fuck โอ้โหเคมันตามกูอย่าไปหย่อนเจ้ากรรมนายเวรกูปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไปเร็ว
เฮ้ย
นี่
ชู
โอ้โหไม่เห็นอีเหี้ยละ
โอเคเราต้องไม่เห็นเนาะ โอเคไปต่อ เราเป็นอะไรเนี่ย อ๋อเออใช่ตอนนี้เวลากลางคืนใช่ไหมทุกคนเราก็สิ่งแรกที่เรานึกถึงเราก็ต้องนึกถึง
โอเค เฮ้ย
ซอมบี้
สวัสดีเป็ด
แล้วซอมบี้อยู่ไหนวะ
ขอข้าหน่อยนะ
ซอมบี้โอเคซอมบี้
โอเค อ้าวไม่ตอบเหี้ยเลย
ชู
เราแต่คนโง่ๆเฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เราจะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะแกมตัวอะไรอย่างนั้นเหรอตายซะ
เฮ้ย
โอ้ย มึงยกมาทั้งหมู่บ้านเลยไปเนี่ยเกมตัวนั้นไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเกมเป็นแค่ซอมบี้ก็จะโอ้ย แหมข้างหลังมีก็ไม่บอก
ซอมบี้อย่างเดียวไม่ได้ creeper มีกำลังอยู่
หนึ่งฮัลโหล
ตุ้มตุ้มตุ้มเลยตุ้ม
เดี๋ยว
ตุ้ม เฮ้ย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 ไม่ได้ creeper อย่างเดียวไม่ได้พูดถึงนะเราจะต้องนึกถึง
อุ้ยจะตายเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไก่
ไปดีกว่าจะตายเร็ว
เกี่ยวไหม
อาหารยังไม่มีกูกินดอกไม้ได้เนี่ย
ล่าสุดพี่บอยจะกินดอกไม้แล้ว
เฮ้ยสวัสดีจ้ามะ ขอฆ่าแกก่อนแล้วกัน
โอเคเราจะ
โอเค
ค่อนข้างแอบมาไกลมากินนมอึ๊บ
เอาจึ๊บโอเคอะไรกันโอ้ยเคมึงมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ปล่อยกูไปเถอะ
เคมาแล้วเคมาแล้วเคมาแล้ว
ปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะไปเลย
นี่ไงคำรามใส่
โอ้โหตามกูไปเลยมึงเอาวัวไปเลยมึงเอาวัวไปเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โหแล้วได้ก็มีแมงมุมกูเอาไงเนี่ย โอ
โอเค้ไปต่อ
ย
แล้วเขาวิ่งไปโน่นแล้ว
อุ้ยเบอร์ น่าจะรอดแล้วแหละ
โอเค อ่ะไก่
อย่าขึ้นมานะนี่ไง
ไม่ออกออนไลน์ดีสเกลทุกคนสเกลขาดไม่ได้
เอาไป นี่ไง no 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 no
อะไรอ่ะ เฮ้ย
no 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 อุ้ยมีหมีด้วยมีกิสลี่ แล้ว โอเค
กิฟลี่สวัสดีเจ้าหมี
โอเคได้เวลาปิ้งอาหาร
โอเคเราจะกระดึบกระดึบ
เฮ้ย
กระดึบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นายมาจากไหนเนี่ยอุ้ยลูกมาชิบหายแล้ว
กระดึบ กระดึบ
อุ้ย จ้า
โอ้เจ๊เจ๊ เฮ้ย
คุณตาย
พี่บอยตาย
ของ
เรา TP ต่อไม่ได้
เฉย
มาเกิดนี่ไม่ได้
โอ้โหแล้วกูไปเอาของไอ้เนี่ย หนึ่งกูวิ่งไปนู่นเลยเหรอ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เราจะวิ่งตามเขาไป
วิ่งมาของ
เขาไม่เห็นจระเข้เหรอ
วิ่งโคตรไกลเลยเมื่อกี้
เฮ้ยโอเคโอเคบิน
โอ้โห อะไรโอ้โหเต็มไปหมดเลยวะนะ
นี่เฮ้ยไม่โดน
โอ้โหนี่ก็ยิงฉีดหัว
ซอมบี้ซอมบี้
นั่นแหละสจีต้า
ตัวอะไรดีซอมบี้ละกัน
ให้หน่อยนางกวาง
ซอมบี้ละกัน
สวัสดี อะไรวะนะ โอ้คีปี้ ไปเลยตู้นั่นแหละสวย ไปแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยโอ้สปอนต่อหน้ากูเลยโอ้ยโอ้โห เอาไข่ไปกินกันไหม
โอ้โห
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
แกไม่ได้กินฉันหรอก
ไม่ได้สเกลด้วย
แกมันกระจอก ฮะ
อ่ะแกล้งฝนตกละกัน
อุ้ย
กินนม
เจ็บshit
กินนมกินนมแล้วเราก็จะวิ่งไปหาเขา
shit อุ้ยโอ้ยเกมจะ โอ้ย โอ้ยหมีก็มีโอ้โห
ไป ไปไป
ไม่มาหมดเลย สวัสดีโอ้ที่ไม่ใช่ แล้วเข้าป่าแล้ว จิ้งจอกน้อย
เขาวิ่งหาจิ้งจอกแล้วอะเอาไงเนี่ย
นั่นตัวอะไรนะ
ตัวอะไรดีตัวอะไรดี
สวัสดีหมีแพนด้า
ชิ
สวัสดีเราเองอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษกูไม่น่าใส่กูไม่น่าใส่โอ้ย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 กูไม่น่าใส่กูไม่น่าใส่กูไม่น่าใส่
อันนี้เขาโดนแพนด้าขวิดทุกคนแพนด้าขวิด
อุ้ยโอ้โห
สวยซ้ำสวยซ้อนยังอ่ะ
อะไรอีกอะ โอ้กูจะตายกันเนี่ย โอ้โห โอ้ยกูตาย
โอเคโอเคเขาตายใช่ไหมเราก็ต้องปิดฝนก่อนแล้วเราก็จะพีพีเข้าไป
แล้วไม้ไปไหนวะเนี่ย หายาวเลยไม้ เออ ขอไปเกี่ยวกู
โอเค
แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย อะไร สักทีวะนะฮะ สักทีวะสักทีมั้ง
เอาไม่ใช่พี่อ่ะเช้าอ่ะ
อ้าวเช้าไปโอ้ยมึงไปก็เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยชู
โอ้ย โอ้ยโอ้ยพอแล้วโอ้ยเจ็บเหรอโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขออีกนิดนึงชู
โอ้ยตามอีกโอ้ย โอ้
ชู
เนี่ยเอาแก่ไปเลยเนี่ยเอาแก่ไปกินเลยเนี่ยโอ้โหไม่เอาเลย
โอเคดิ ชู
โอ้ย เอ
วิ่งวิ่ง
้ย กูเลย นี่เอาต้นไม้เอาแบบเอาไปแล้ว ถือว่ามันงาน นายมาสินายมาแล้วนายก็โดนแผ่นแดดเผาอ่ะนายโง่จริงเลยไปหาซะ
เขาอยู่โน่นเขาอยู่โน่น
แกตัดไม้ต่อเดี๋ยว
ไหนเราแปลงเป็นจระเข้แล้วก็
เล่นมุกนี้เหรอหันหลังไปไม่เจออะไรหรอกแกไม่ได้แดกฉันหรอก เสียงไอ้เข้อยู่ข้างหลัง ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้แดก ถ้ากูหันไปนี่คงจะไม่เจอใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ยไม่
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ข้างหน้าเต็มโอ้ย โอ
พี่บอย้ไปด้วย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 
ย โอ้ขอโทษขอโทษ
ไปด้วย
ต้นนะ
ไปด้วย ที่
โอ้โหเควาร์ปได้เควาร์ปได้โอ้โห
บอยแหลกแล้วเนาะ
อย่าเอาไปอย่า จะตายแล้ว จุกนี่เป็นไงจุกจุกจุกเป็นไงโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ
ตัวอะไรเดีย
ขอโทษ ตามกูไม่เลิกเลย
โอเคโอเคเราไป
โอ้ ย ไปแล้วโอ้ยเจ็บ
ลงน้ำชู เราเป็นตัวอะไรเนี่ยตัวที่มันอยู่บนสมมติเราเป็น
คนยังวะ เริ่มไปแล้ว
พริกเป็นหมู
ไปแล้ว
หมูละกันเพราะว่า
ไปแล้วแหละ
หมูตัวแน่
ตัดไม้ต่อเดี๋ยวต้นไหนนะต้นนี้ใช่ไหม โอเค วัด
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคตัดต่อไม่มีอะไร
เดี๋ยวเอาอะไรดีอ่ะ สมมติเราให้ นี่ไง
ให้กูตัดต้นนี้เสร็จให้ก่อนได้ไหมอ่ะ ต้นเหล็กมาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
What ฝนเหล็ก
เฮ้ย
What มาจากไหนเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย อ้าวเขาไม่เห็นเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ คุณอยู่ดีก็ได้เหล็กดี ไม่ปลื้มปิติ
เขาได้โอเค แล้วเราก็
โอเค ครับชุดเลยละกันอุ้ย นั่นตัวเควะน่ะ
นมนม
อาปากเหรอ อาปากเหรอฮะ ทำไมเราจะทำโอ้ยพอ แม่มันมาขอโทษ
เฮ้ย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 
ขอโทษ ขอโทษไปก็ได้ ไปเลย โอ้โห แม่มันมาทันทีทันใดไอ้ยื้อ อุ้ยหนอน ว่าไง โอ้โหตามกูไปเลย สวัสดี เชี่ยอุ้ยเชี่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 ย
จนปุ๊บ เราไม่ได้ฆ่ากันนะทุกคน
ไอ้เชี่ยเวน ไอ้ห่า
อ้าวพี่บอยเป็นไรอ่ะ
ไม่หายไปไหนมา
เป็นไร เออแป๊บนึงอยู่ในป่าเดี๋ยวไป ทำไมเป็นไรอ่ะ
โอ้โห มึงอยู่เป็นกี่ปีวะเนี่ยกูโดนไอ้เหี้ยไล่อะไรไล่ก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าไปทำมีท่าไหนโดนไอ้เคไล่
ไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ ตัวอะไรวะ พี่บอย
ไอ้เข้ไง ลูกไอ้เข้เนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
มันของกูปะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
พี่บอยกัดมันพี่บอยกัดมัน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 
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย
เออแล้วนี่ใช่จระเข้ที่เจอปะ
มันมีตัวใหญ่กว่าเนี่ย
มีอีกเหรอ
มันไม่วิ่งไวใช่ไหมเนี่ยอืม
มีอีกเหรอ
น้องไม้ไปไหนละ
อยู่หลังเนี่ย
อ๋อ มันตัวมันใหญ่อะแล้วมันวิ่งไวมากเลยตัวที่เจอ
เป็นไร มันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกเหรอ นั่นก็ตัวใหญ่นะตัวขนาดเนี้ย
อืม เฮ้ย ไม่ ไม่ไหน
ทำไมอ่ะ
โอ้อะ
เอออุ้ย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  อุ้ย
แกก็อุ้ยโอ้โห
อุ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย มาแกล้งเหรอ
ไม่รับรู้ใครแกล้งมันเกิดเองเนี่ยมันเกิดเอง
โอ้โหเกิด
มันเกิดเองพี่บอย
โอ้ยอะไรเนี่ย เนี่ย
นี่เนี่ย
หลักฐานคาตาเลยนะโอ้ยโอ้ย
คนสั่งงับคือตายละกัดมันกัดหัวมันลูกกัดมัน เออกัดกัดสิ อะไรอาปากกัดมัน กัดมันสิ นี่แหละ กัดมัน เฮ้ย
เฮ้ยตัวเคตัวนี้มันน่ารักดีว่ะ
อัพหน้าเบียงเนาะ
อืมใช่
อะไร เนี่ยน่ารักก็มีตั้งเยอะแยะ
ใช่ ใช่ไหมลูก